ปวงชาวไทยน้อมใจบังคม โยกรประนมเหนือเสียนเกล้า ในวันเฉลิมพระชน สมเด็จพระแม่เจ้า ปวงชาวประชาแสนปลื้มใจ
ปวงราชสีเย็นในณหทัยพระการุณ สวมชีพประนดน้อมกรพร้อมอภิวัน ทรงคุณอันเนกนั้นบ่มิหวั่นณถิ่นใด ทรงกอบและก่อเกื้อทิศเหนือและจดใต้ ทวยราชสีเย็นใจหิตะไซพระทรงการ ทรงสนพระทัยใส่ชนไทยสิสุขสารทุกที่มิเว้นวานบทมานดำเนินไป ทรงงานและสารศัพท์พระสดับณลอยไทย ปวงราชสีเย็นในณหทัยพระการุณ ขอเทิดพระคุณท่าน วรวานทะเกื้อหนุน ราชกิจอดุลคุณอุระคุ้นพระเมตตา ขอพุทธคุณศรีสดุดีสิเกริกฟ้า องค์ราชินีข้ากรุณาณผองชนขอจงพระสำราญรติผ่านทะท่วมท้น ทวยเทพสิบโปรดดลสุขจนนิรันดร์การด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดและคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด